บ่าวจิมมี่จะพาไปสวนสามชั้นไม่เข้าใจคำว่าสวนสามชั้นคืออะไรคะ
อ๋อ มันมีสองชั้น ชั้นที่สามตรงนู้นนะ
อ๋อ <laughs> ขึ้นกระไดเลยสามชั้นนะคือ
ครับผม
ได้ข่าวว่าคนเขาไม่ค่อยขึ้นมาตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสามชั้นน่ะทำไงดีให้มันเหลือชั้นเดียวได้ไหม
ได้ครับ
โซนนี้เขาเรียกว่าโซนสวนสามชั้นทำไมไม่ทำให้เหลือชั้นเดียวพี่จิมมี่
อ๋อ จริงๆสวนสามชั้นก็คือพืชสามระดับนะครับ
อ๋อ
มีใต้ดินบนดินแล้วก็
เมื่อกี้ขึ้นกระไดมานึกว่าขึ้นกระไดสามขั้นเขาเลยเหนื่อย
ลอย ครับ
ไม่ใช่
คนถ้าดูทั่วๆไปก็เหมือนมีสามชั้นสามเมตรหรือเปล่าครับ ก็ใกล้เคียงสามเมตร
อ๋อ
อาจจะสูงสามเมตรกว่า
อ๋อค่ะ
แต่จริงๆมีพืชดินครับสามระดับ ปลูกพืชสามระดับ มีใต้ดินหัว
อืม
พืชหัว พืชบนดินก็คือ อ่า อะไรพริก อะไรเนี่ย พริกกะหล่ำ ไม่ใช่อะไรนะ ผักกาดนะฮะ แล้วก็พืช พืชที่ขึ้นค้างสูงก็ระดับที่สามก็คือเป็นถั่วพุ่ม
อ๋อ
ที่เราต้อง ทำขึ้นนะ
โซนนี้จะเป็นโซนสวนสามชั้นที่ค่อนข้างอาภัพนะคะรู้สึกว่าเอ่อคนนี้ไม่ค่อยเดินขึ้นมาอาจจะคิดว่ามันสามชั้นยังไงแล้วไม่เข้าใจเนี่ยมาดูได้นะคะว่ามันเป็นการปลูกพืชสามระดับนะคะทั้งที่คุณมีดินหรือว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องพื้นดินก็ยกระดับขึ้นมานะคะแล้วก็ให้เขาห้อยลงมานะคะนี่ทำนี่พูดแบบตามความเข้าใจที่ไม่ได้ทำเองนะคะแต่เห็นจาก วิธีการนะคะ
เชิญเชิญอเล็กตรงนี้นะครับ มาดูถั่ว
บา บาจิมมี่
ถั่วพุ่มนะฮะ
ให้ดูถั่วเออ
มาดูนะ อเล็กมาด้วยฮะ
ค่ะ
มาดูนะ เข้ามาเลยตรงนี้
ค่ะ
นี่ฮะ ถั่วดูเผินๆมันจะเหมือน เหมือนถั่วฝักยาวนะไม่ใช่
แต่จริงๆมันถั่วแขก
เราจะทำให้ดูว่าเราทำยังไง
อ๋อกินได้เลย
<laughs> ถ้าสวนปกติทั่วไปเข้าไปเดินผ่านมาได้
กินไม่ได้
เดินผ่านมาได้ด้วยครับ ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงทั้งหมด
เพราะ จะแสบ
โอ้โห
จะ
ขานี่อาจจะเดี้ยงเลยฮะ
อืมแต่นี่หวานมากเลยอ่ะ อร่อย
<laughs>
นะคะ เราอนุญาตให้เด็ดไหมคะแต่อย่าเลยค่ะเพราะว่าเราต้องเก็บให้คนดูถ้าทุกคน
น่าจะหมดวันแต่วันแรก
ถ้าทุกคนเด็ดได้เราจะหมดตั้งแต่วันแรกนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะโรงเรือนที่ป้องกันแมลงได้นะคะ
ผักกลางมุ้ง
อ่าผักกลางมุ้งนะคะนี่เขาเรียกผักกลางมุ้ง
ครับ
การที่เรามาอยู่ใกล้ต้นไม้พืชผักเนี่ยเป็นการให้กำลังใจต้นไม้นะคะเขาจะโตเขาจะสวยเพราะว่า เขาก็ต้องการพลังเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะ ตรงนั้นที่เรากางมุ้งแล้วเอามุ้งออกอะ ตรงนั้นยังเหลือให้ดูชมอยู่ตรงนั้น
อืม
เดี๋ยวดูข้างในด้วยก็ได้
โอ้อร่อยว่ะผัก ไอ้ถั่วแขกอร่อยอะ
อันนี้น่าจะเป็นผักกาดห่อครับ
โอ้ผักกาดห่อ
ครับผม
อืม สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่อยากจะบอก เอ่อฝรั่งเขาว่าพวกไม่ใช่ฝรั่งคนต่างชาตินะคะเขาก็มี งานวิจัยเรื่องของ Earth Grounding เคยได้ยินไหมคะ Earth Grounding หรือ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ grounding ให้เราถอดรองเท้าเดินสัมผัสดิน ซึ่งคนที่นี่เนี่ยทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เราจะสังเกตได้ว่าทำไมคนที่ทำงานกับพืชผล ธัญญาหารเดินเท้าเปล่านะคะเพื่อที่จะเอาประจุไฟฟ้าของตัวเราเนี่ยออกจากตัวนะคะ คนอโศกนี่จะสังเกตได้ว่าจะไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ อ่อนกว่าวัยฮะคือจะอ่อนกว่าวัยเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราเดินเท้าเปล่าเรามีต้นไม้ มันจะเป็นการดึงประจุไฟฟ้า ออกจากร่างกายเรานะคะถ้าเราทำได้ทุกวันจะเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยแล้วถ้าเรายิ่งมาทำปลูกพืชผักให้ผู้อื่น ไปรับประทานได้อย่างปลอดภัยนี่ก็ จะเป็นเรื่องที่ดียิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่พ่อท่านสอนไว้นะคะว่าเราต้อง ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นอาชีพสามอาชีพกู้ชาติหนึ่งในการเกษตรนี่ก็คือ
เป็นเรื่องอาชีพของอาชีพ ครับผม
ทำผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารนะคะไม่เป็นพิษต่อผู้อื่นให้ได้รับประทานแล้วคนทำเอง ก็ได้ประโยชน์นะคะได้เรื่องของสุขภาพ เรื่องของ จิตใจที่ดีงามนะคะก็อยากจะให้ขึ้นมาเดินถึงบนนี้ด้วยเพราะว่าสงสารต้นไม้มากันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนะ
คนมาสนใจน้อย
ต้นใหญ่ๆ
ก็กลัวเรื่องสามชั้นน่ะจริงๆมันแค่สามกระไดสามขั้นเองนะคะ